สวัสดีครับ เราโยเองก็วันนี้จะมา แกะพัสดุของที่สั่งไว้กันก็คือเข็มนักเรียน Gifted ก็คือเป็นเข็มนักเรียนกิฟ Gifted รุ่นรุ่นใหม่ก็คือมันจะมีรุ่น รุ่นแรกก่อนหน้านั้นนะก็คือ ออกมาตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดป่ะไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แต่อันนั้นนะคือรุ่นแรกแต่อันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่ จี เอ็ม เอ็ม เพิ่งเอามาขายก็คืออันนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดู อ้าวมันยังไม่ได้เชื่อมเน็ตอ่ะ แบบนะทุกคน ทำไมเออได้ละ ก็คือ คืออันนี้ เห็นปะ ก็คือสั่งอันนี้ไปทุกคน นั่นแหละแล้วของมันมาส่งแล้วสั่งไปตั้งแต่วันที่ วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่วันที่สิบสองแล้ววันนี้ก็ วันที่สิบแปดก็คือขอแต่ว่าของจริงอ่ะมันมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คือสิบเจ็ดเราเพิ่งลงไปรับที่นิติ คอนโดวันนี้ก็คือ อันนี้กล่องเล็กมากเลย มันก็เล็กอยู่แล้วก็มันเข็มอันนิดเดียวเอง <coughs> ก็จะมาแกะกันเลย นี่ก่อนแกะอยากอยากโชว์อันนี้มากเลย นี่มีใครชอบชอบคนนี้เหมือนเราไหม ก็คือพีมนั่นเองที่ที่ในเรื่องรับบทเป็นเกรซ แต่ เราวันเนี้ยคือยังไม่รู้ว่าศักยภาพของเกรซคือคืออะไร แต่ว่ารู้ของไทม์แล้วก็คือ ไม่ไม่ spoil ดีกว่าเอาเป็นว่าไปไปดูเองแล้วกันในเรื่อง Gifted เออในเรื่อง Gifted ใครใครชอบ ใครชอบใครมั่งก็ เม้นบอกเราได้นะเราชอบสามคนนี้มากเลย ก็คือแกะไม่เสร็จจากทีมัวมัวจะพูดอะไรไม่รู้ มันก็คือเราชอบสามคนนี้มากเลยอันนี้คือ โอ้ยเพื่อนสามคนนี้ก็คือ ก็คือถ้าชีวิตจริงใช่ไหมก็คือคนเนี้ยเฟียสโอ้ย คนเนี้ยก็คือเฟียสคนนี้ก็คือ แพทริกคนนี้ก็พรีมนั่นเอง ถ้าในถ้าในเรื่องก็รับบทเป็น กอนไทม์แล้วก็เกรซนั่นเอง ซึ่งเกรซเข้ามาก็คือแบบชอบประโยคหนึ่งมากเลยว่าแบบ ถ้าสมมติแบบหนูสอบติดห้องกิฟต์อย่างเงี้ยผมก็ผมก็จะเป็นผมหนูไม่ใช่ผมครูอะไรแบบนั้นอะมีใครได้ดูบ้างก็ชอบมากเลยประโยคเนี้ยแต่ แต่จำไม่ได้ว่ามันพูดแบบถูกต้องอะพูดว่าอะไรแต่แต่ชอบอะนั่นแหละ
หนูเคยได้ยินว่าเด็กคลาสกิฟจะได้รับข้อยกเว้นเรื่องทรงผมกับการแต่งกายใช่ไหมคะ
ใช่ ทำไม
งั้นถ้าเกิดเพื่อนหนูเรียกร้องคลาสกิฟกลับมาได้ ถ้าเกิดว่าหนูสอบติดได้เป็นเด็กกิฟขึ้นมา หัวหนูก็จะเป็นหัวหนูไม่ใช่หัวครูใช่ไหมคะ
แบบนะมันแกะไงวะเนี่ย คือแบบ รู้สึกช่วงนี้สั่งของไป เยอะมาก สั่งเยอะจนจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรไปบ้างอะแบบแล้วเหมือนแบบ รู้สึกเหมือนช่วงเนี้ยบริษัทส่งของมันส่งช้าเปล่าวะแบบ นี่อะสั่งของใน Lazada ไว้ใช่ไหมมันบอกจะมันมันน่าจะถึงตั้งแต่วันที่สิบหกแล้ว แต่จนวันเนี้ยวันที่ อ้าว แต่จนวันเนี้ยวันที่สิบแปดก็คือ ของแบบ ยังมาไม่ถึงเลย แบบสั่งมามันเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศด้วย แต่ก็ช่างเถอะของของจากต่างประเทศมันก็นานอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ปกติแบบเวลาสั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ มาตรงเวลาตามที่กำหนดตลอดเลยนะ แต่ช่วงนี้มันโควิดด้วยแหละมันก็ทำอะไรช้านิดนึง ประเด็นคือก็ยังแกะไม่ได้ โอ้ย อ๋อนี่ไง แบบนะ เอ้ยเอ้ยจะได้แล้วจะได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนจะได้แล้วจะได้แล้ว ก็คือ นี่นั่นเองเฮ้ยตื่นเต้นว่ะจะได้แล้ว นี่ทุกคนเดี๋ยวแกะออกมาจากไอ้นี่ก่อน เดี๋ยว อ๋อ โอ้เขาห่อมาแบบ ห่อมาดีอยู่นะห่อมาหลายชั้นเลย นี่ เออแล้วมันก็จะเป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ยทุกคน เห็นปะ อันนี้ก็ข้างหลังก็เป็น จี เอ็ม เอ็ม อันนี้ก็เป็นโลโก้โรงเรียนเป็นรูปเข็มกิฟก็ ลิลิทาไฮสคูลเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงแล้วก็ จะได้เห็นกันชัดๆขึ้นเพราะว่าทำไมมันไม่ค่อยสว่างอะแบบ พอได้แล้วเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องนะก็จะเขียนว่า ลิทาไฮสคูล ตรงนี้ก็ GMMTV กล่อง เป็นกล่องสีดำแบบนี้ข้างหลังก็รูปพิงนั่นเอง เอามาประดับฉากเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก ก็ เปิดมาข้างในก็เป็นกล่อง สีแบบนี้ มันเลอะๆไม่รู้มันเลอะอะไรเดี๋ยวค่อยเอา อ๋อมันจะเป็นกล่อง อะไรอะกล่องกำมะหยี่สีดำนะแบบนี้เปิดข้างในโอ้ โอ้ยเราเปิดผิดด้านอะ ต้องด้านนี้ จริงๆแอบเปิดมาแล้วรอบนึงแหละ แต่อันนี้มามาถ่ายใหม่อีกรอบ นี่เปิดมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นเข็มข้างใน เข็มค่อนข้าง มีน้ำหนักนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็ นี่อันนี้ก็ มันไม่ค่อยสว่าง นี่ก็จะเขียนเป็น เออ เขียนว่าอะไรอะ เขียนว่า เอ่อ Lita High School แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ย ไม่ ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรเรา เรามองไม่เห็นนะ ดูในกล้องมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะ ก็ตามนั้นแหละทุกคน เป็น G ก็คือ Gifted นั่นเอง ก็ตามนี้ แล้วก็เข็มมันจะเปิดจากด้านหลังตรง เข็มอ่ะมันจะเปิดจากแบบนี้ใช่ไหม ปกติแบบ ปกติเข็มมันจะเป็น ถ้าปกติมันต้องเป็นแบบเนี้ย หรือมันแล้วแต่ แล้วแต่เข็มเดียว ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เข็มโรงเรียนเราอ่ะ มันเป็นแบบเนี้ย ก็นั่นแหละทุกคน เออ จริงๆคือวันเนี้ยต้องไปโรงเรียนด้วย แต่ว่าเราเป็นไข้แล้วช่วงนี้มันโควิดเขาตรวจไข้ก่อนเข้าโรงเรียนใช่ไหม ถ้า ถ้าไข้ขึ้นยังไงก็เข้าโรงเรียนไม่ได้อยู่แล้ว วันนี้ก็เลยหยุด แต่ว่าก็กินยาพาราไปแล้วก็กินยาพารา ยาพาราไปแล้วก็หายเลย ก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้ว ก็ตามนี้ทุกคนจบสำหรับการรีวิวเข็มนักเรียน Gifted ละ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราเนาะ ก็ผิดพลาดตรงไหนก็ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบ จบกับการรีวิวไปแค่นี้ บ๊ายบายทุกคน